ใกล้ๆกับบูธโตโยต้าครับก็จะเป็นบูธ Daihatsu นั่นเองนะครับแน่นอนนะครับว่า Daihatsu เป็นแบรนด์ลูกนะครับของทางโตโยต้าที่มาจัดแสดงที่งานนี้ด้วยเช่นกันฮะแน่นอนว่าจะมีนวัตกรรมนะครับมาให้เราชมภายในงาน Japan Mobility Show ครั้งนี้ด้วยเช่นกันครับรายละเอียดบูธนี้เป็นไงบ้างไปเดินดูกันครับก่อนที่เราจะไปดูนะครับว่านวัตกรรมของตัว Daihatsu นะฮะในช่วงนี้เนี่ยด้านบนนู้นเป็นยังไงบ้างครับแน่นอนครับมาเปิดหัวกันที่นี่คันนี้เลยครับนี่คือรถเรียกว่าไงรุ่นแรกๆนะฮะของทาง Daihatsu นะที่ทำการผลิตออกมาขายเขาก็จะคล้ายๆ เป็นรถแบบโอ้โหเล็กเล็กอ่ะเรียกว่ากระป๋อเล็กอ่ะ3ล้ออ่ะเล็กประมาณตุ๊กตุ๊กนะเป็นตุ๊กตุ๊กเลยนี่ผมต้องบอกว่านี่น่าจะเป็นต้นแบบของตุ๊กตุ๊กที่ไปใช้ในประเทศไทยนะยี่ห้อนี้เลยนะครับเป็น3ล้อนะมีพวงมาลัยแบบนี้เห็นไหมแต่ว่าถ้าเป็นตุ๊กตุ๊กบ้านเรามันเป็นเหมือนมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมอันนี้เป็นพวงมาลัยเนาะแล้วก็ขนของได้เป็นกระบะแบบนี้เลยครับนี่ก็จะเป็นยุคแรกนะครับของทาง Daihatsu นะที่ผลิตออกมาขายมันชื่ออะไรนะนี่มันชื่ออันเนี้ย Midget นะ Daihatsu Midget เนาะโอ้นี่ชื่อมันออกมาเลยนี่แต่ว่าขึ้นไปดูไม่ได้นะนี่แล้วก็ขยับมานะครับนี่คือรถ KeiCar นะที่ทาง Daihatsu Move ขายในประเทศญี่ปุ่นอยู่นะผมอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นไม่กี่วันนะแต่เห็นรถรุ่นนี้วิ่งแบบเพียบมากมายไม่รู้มันขายเท่าไหร่เนาะอันนี้อ๋ออันนี้จะเป็นสเปคนะครับนี่ทั้งหมดเลยนะครับเครื่อง660 ซีซีก็ประมาณเป็นรถ KeiCar นั่นแหละครับก็จะมีขนาดนู่นนี่นั่นมากมายไม่รู้ไม่แน่ใจผมเปิดได้เปล่านะขออนุญาตหน่อยเปิดปั๊บเนี่ยเปิดได้นะครับนี่เข้าไปดูเนาะก็จะเป็นข้างในประมาณนี้คุณอยากให้มาขายไหมล่ะผมว่าน่าใช้จะตายนะโอ้โหนี่เฮ้ยประตูสไลด์ ประตูสไลด์ไฟฟ้าด้วยนี่เห็นไหมโอ้โห เท่มากทำไมไม่ทำมาขายเมืองไทยเนาะนี่น่าเสียดายมากๆนะมีประตูสไลด์เลยคันเล็กๆ660 ซีซีใช้งานแบบประหยัดประหยัดได้นะครับหรือถ้าเกิดคุณไม่อยากใช้ไปแบบเป็นส่วนบุคคลนะคุณเข้ามาใช้แบบนี้ก็ได้นะอ๋อนี่ Charge and Go นะนี่เป็นแบบรถไฟฟ้าป่ะ นี่ชื่ออะไร แอดไรเหรอ E แอดไรอ๋อนี่เห็นไหมนี่ชาร์จไฟได้นะทั้งแบบ AC แล้วก็ DC นะฮะดูไซส์ดูเขาหน่อยนะผมอ่านได้ไหมเนี่ย ไม่อ๋อระยะทางนี่ได้ประมาณ200กิโลเมตรนี่แล้วก็เขาดัดแปลงนะครับให้เป็นรถอะไรอ่ะ อ๋อพิมพ์สติกเกอร์นะครับเป็นรถพิมพ์สติกเกอร์นี่เห็นไหมสามารถไปทำมาหากินอะไรพวกนี้ได้นี่แบบนี้เลยนะครับนี่ปริ้นออกมาเนี่ยมา sticker factory นี่ก็เหมือนกับว่าเป็นรถทำมาหากินเนาะคล้ายๆกับอะไรอะ Hilux Champ อะที่เอาไปปรับแปลงได้แล้วพวกนี้แล้วก็ดูภายในเขาหน่อยเฮ้ยหน้าจอเดียวกับโตโยต้าเลย หน้าจอเดียวกับโตโยต้าเฮ้ยฝั่งนี้ดูนะฝั่งนู้นนะ นะฝั่งนี้ติดคนอื่นเขานะนี่ Charge and Go นะนี่นะฮะโอ้เข้ามาดูสิ นี่นะฮะเสียบปลั๊กใช้งานจากตรงนี้ได้เลยนะฮะแล้วหน้าจอเนี่ยก็ เหมือนของโตโยต้าเลยครับนี่เป๊ะเลยนี่มีตา Daihatsu เนาะโอ้มีกระจกมีอะไรนะโอ้ยเท่มากแล้วดูล้อเป็นล้อกระทะก็จริงครับ แต่ว่าใส่ตัว E เข้าไป เท่ขึ้นอีกนะอ่ะยังไม่พอโอ้โหหมดแล้ว ข้างล่างนี้คือรถขายนะฮะต้องบอกว่าข้างล่างนี้น่าจะเป็นรถขายสองคันนี้ขายเนี่ยแต่ข้างบนฮะมีอะไรบ้างไปดูนะ แต่ละคันนะเอามาคันนี้ก่อนคันนี้ก่อนนะครับ ขยับมาที่คันนี้โอ้คอนเซปต์เดียวกับเมื่อกี้เลยครับ คาโยอิบาโกนะเหมือนกับทางโตโยต้าเลยนะฮะ ตัวนี้เล็กลงไปกว่าคันเมื่อกี้อีกหน่อยนึงนะครับ เราขึ้นไปดูไม่ได้นะว่าเขาน่าจะไม่อนุญาตให้ขึ้น เปิดประตูได้นะครับมีประตูสไลด์ให้ทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ผมว่าจะเป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าแหละแต่ว่าตา Daihatsu เห็นไหมนี่ แต่เป็นคำอ๋อมันไม่มีคำว่า K ต่อไปด้วยนะนี่ คาโยอิบาโก K ด้วยนะ นี่ก็เหมือนกับว่า KeiCar ในสไตล์ ขนส่งอะไรประมาณนี้เนาะนี่เข้ามาปั๊บมาดูนี่มาดูข้างท้ายนะครับ นี่ขนของได้ข้างล่างนี่เปิดได้นะ เปิดเพื่อจะเก็บของเพิ่มได้อีก นี่โอ้โหคอนเซ็ปต์น่ารักมากๆนี่ ก็เหมือนกับอะไรอ่ะ เป็นขนส่งไปขายของตามตลาดนัดโอ้โหหน้าโตเกียวบิ๊กไซต์ด้วยนะโอ้โหนี่เท่มากอ่ะ ไปคันนะ คันนี้ เขาเรียกว่า K Open นะ Daihatsu K Open นะฮะ เป็นรถสไตล์สปอร์ตนะ นี่เป็น K Car สไตล์สปอร์ต นี่ผมว่าเครื่องก็คงประมาณเดียวกันแหละโอ้โหแต่เท่มากนะเครื่องยนต์เล็กๆนะครับ 660 ซีซีนะครับ แล้วก็สไตล์แบบ 2 ประตูนะ แล้วก็ใส่แม็กเนี่ยเดี๋ยวผมขยับเข้าไปข้างในหน่อยเนาะ เดินไปพร้อมกันเนาะนะ เข้าไปโอ้มีทั้งเปิดประทุนได้ด้วยนะ นี่มีแบบแต่งสวยๆแบบนี้เลยครับ นี่น่าจะเป็นคอนเซปต์นะ ผมว่าเป็น K Open ที่เป็นคอนเซปต์นะ แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นตัวแบบคันจริงอะที่แบบขายแล้วอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะมีล้อหมุนล้อแม็กข้างหลังใช้ดรัมเบรกโอ้เป็นดรัมเบรกแล้วก็ช่วงล่างเขาเปิดให้ดูข้างล่างนะ โอ้โหเท่มากนะโอ้ยข้างในแต่งแบบซิ่งเลยนะครับ โอ้ผมไปดูไม่ได้เขาติดถ่ายทำกันอยู่เนาะ แต่ว่าเราข้ามไปก่อนเนาะแต่ไปดูตัวคอนเซ็ปต์ปั๊บโอ้โหสวยขึ้นมาทันทีเห็นไหมเป็นสไตล์พอดูเบาะดิ โอ้โหอย่างเท่นะครับอ่ะโอเคไปต่อไปต่อ นี่คือแหมเสียดายอย่างเดียวว่า มันเป็นงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะ ผมไม่สามารถอ่านภาษาญี่ปุ่นได้นะอ่ะนี่มาต่อนะครับ คันนี้อ่านว่าอะไรไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็จะมีอ๋อ D Plus Tech ป่ะ อันนี้ใช่คือชื่อรุ่นป่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเขากำลังถ่ายรูปกันอยู่นะเป็นเหมือนกับรถ นั่งโอ้ยมีหลายที่นั่งนะ เพราะข้างหลังเนี่ยมันนั่งได้อีก2แต่ว่าต้องเป็นตัวเล็กๆ เหมือนกับแหมคุณแม่ไปรับส่งลูกไปโรงเรียนอะไรประมาณนี้เนาะน่าจะใช้รถคันนี้ได้อะไรประมาณนี้นะ โอ้น่ารักจังเลยผมลองแปลดูไหมว่าไอตัวข้างหน้าเนี่ยมันแปลว่าอะไรนะ มาลองแปลดูกันนะดูนะดูนะมา แปลกันมาแปลดูไปพร้อมกันเนาะนี่อ่ะ แปลว่าอะไร คนแคะ นะแปลว่าคนแคะเล็กนะ นี่ little me ตัวน้อยไม่รู้มันแปลผมว่ามันเป็นแปลว่าคนแคะแล้วกันอ่ะโอเคนะมันแต่มันก็คนแคะจริงๆนะ มันก็คนแคะจริงๆนะนี่ นี่ ตอนนี้เขาถ่ายงานอยู่นะเขาถ่ายนั่นอยู่โอ้ดูไม่ละเอียดนะอ่ะมานี่ดีกว่า K-Vision Concept เช่นเดียวกันนะครับ K-Vision Concept นะฮะเป็นรถสไตล์ K-Car นะสวยโอ้โหนี่เขาเปิดให้ดูนี่เปิดให้ดูข้างใน เปิดให้ดูข้างในแล้วเปิดให้ดูข้างในแล้วโอ้ เป็นสไลด์กับตัวของ ประตูหน้าไปเหมือนกันนะฮะ นี่ไม่มีคานตรงกลางไม่มีคานตรงกลางโอ้โหสวยสวย เฮ้ยสวยมากก็ดูล้อมงล้อแม็กซ์อะไรพวกนี้เนาะอยากให้มาขายเมืองไทยไหมอยากให้มาขายเมืองไทยไหมล่ะโอ้โห มันควรจะต้องมาขายนะถ้าขายแบบนี้ผมว่าขายกันตายอ่ะ ขายกันตายเลยรับรองซื้อกันเต็มวิ่งเต็มบ้านเต็มเมืองนะแต่อย่าให้แพงนะไม่ใช่เขาไปล้านสองล้านสามอย่างนี้ขายไม่ได้นะครับ อ่ะเอาเป็นว่า แหมทรงนี้คุณว่ามันต้องราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมว่ามันน่ารักมากเลย K-Vision แต่มันเป็น concept car นะยังไม่ได้ขายนะต้องบอกไว้ก่อนนะครับ อ่ะแล้วตรงนี้ครับเขาก็ display นะครับตัวที่เป็น เครื่องยนต์ e-smart hybrid นะนี่เครื่องยนต์ e-smart hybrid ที่ติดตั้งนะครับในรถรุ่นใหม่ๆนะครับก็คือเป็นขนาด K-Car แหละก็คือ 660 cc นะครับแล้วก็แต่ว่ามันจะพ่วงในตัวที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าระบบไฮบริดเนี่ยเข้าไปด้วยนะครับผมลองแปลดูนะ ผมแปลอีกเลยนี่แปลกันสดๆเลยนะฮะ ไม่ใช่สินี่แปลกันสดๆเลย นี่แปลว่า e-smart hybrid มอเตอร์และเครื่องยนต์เชื่อมต่อ ตรงโดยเพลาเดียวกันและก็คือระบบไฮบริดนะครับมือขับเยียบและทรงพลังด้วยมอเตอร์นะครับ ประหยัดน้ำมันดีขึ้นกว่า 20% นะครับแล้วก็อะไรอ่ะ ไม่แน่ใจ นะพร้อมฟังก์ชันจ่ายไฟอะไรไม่สักประมาณนี้แหละครับเนาะโอ้ก็ถือว่าจะเป็นเครื่องยนต์ใหม่นะครับที่ Gen 2นะนี่เขาบอกว่า Daihatsu Gen 2 e Smart Hybrid นะก็คือซีรีส์ไฮบริดอ๋อเป็นซีรีส์ไฮบริดนั่นเองนะครับก็คือเป็นเครื่องปั่นไฟเนาะปั่นไฟแล้วก็ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเป็นตัวขับเคลื่อนตัวรถนะดังนั้นเนี่ยก็ถือว่า ถ้าเป็นภาษานิสสันเนี่ยก็คือตัว e-power นะครับแต่ว่าของ Daihatsu เนี่ยเขาเรียกว่า e-smart hybrid ก็คือตัวซีรีส์ไฮบริดนั่นเองนะนี่เป็นทั้งหมดนะฮะของตัวบูธDaihatsu ในรอบนี้นะฮะนี่จากงาน Japan Mobility Show 2025 นะ คุณว่าคันไหนน่าไปขายในประเทศไทยมากที่สุดนะนี่ผมสนใจคันนี้มากเลย เนี่ยไอตัว Move เนี่ยถ้าขายเมืองไทยนะรับรองขายดี คันนี้เขายังไม่ขายอยู่แล้วนะฮะ ดังนั้นไม่มีหวังนะฮะโอเค นี่เป็นรอบๆบูธนะฮะ Daihatsu นะฮะที่งาน Japan Mobility Show 2025 ครับ ต่อไปเราจะไปที่บูธไหนเดี๋ยวเราไปดูกันฮะ